ทางนั้นมันก็บ่เลิก วางเจ้าได้ปะ ปรากฏ
เดี๋ยวมากัดหนูบ่ปล่อยเดี๋ยวมาฆ่า บาดจะเฮาสิไป เมื่อยังหยอกกันบ่ได้
เบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่ขอมว่าจะมาชวนไปตึกแห เบิดสภาพเลย
เราต้องอะไรมัน
เออ
ก็เลยว่าไปก็ไปไม่ว่าไม่ไป
ไปได้อยู่บ่นี่
โอ้ยไปไงเนี่ยมันสี่ห้า
<laughs> โอ้ยเนาะจะเป็นกินคักเนาะตั้งแต่วานบ่
ไปไปเอาดิ
แต่วานบ่ ฮะแต่วานบ่
ฮะ
เมาแต่วานบ่นี่ ยังสุดเก่าอยู่นี่
โอ้ยแต่ว่าจะมาเลยตอนเช้าเลยตอนนั้น
บ่
เออ
เหล้าขาวบ่มื้อนี่เมาเหล้าขาวบ่
ว่าจะไปตรง
ฮะ
เดี๋ยว
พี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ว่า ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นี่
ไปบ่ได้แล้วคันแนวนี่
แล้วว่า
แม่นบ่ยายแต๋ว
เออไปบ่ได้ดอก
ไปบ่ได้ดอกเดี๋ยวไปตกน้ำตกในอีก
เอาเอาตรงนี้เนาะ นี่
ไปนอนซะให้เราไปนอนซะ
นอนอยู่นี่
เออ
ไม่ใช
นอนอยู่นี่แหละ
่ แต่แบบนี้ก็ได้
นี่ครับอีกผู้หนึ่ง
ไปนอนอยู่นี่เป็นหยังเวลา
อีกผู้หนึ่งครับนี่
เจ้ากินแน่กินไปกิน
เสี่ยวเพิ่น สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องเอฟ
กินไปนอนกินไปนอนดีๆเนี่ยไปนอนดีๆกินไปนอนตั้งหากดีๆ
ซีสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เจอกับลุงน้อย ตามฮอยอีสานคือเก่าครับ ว่ามาส่วนพ่อใหญ่ขอม
เออ
ขึ้นกินมันขึ้นด้วย
ไปตึกแหว่าซั่นแต่ว่ายังยัง ชุดเก่าอยู่ครับนี่
ไปเอาตะบอยยังเอาไปเอาตรงนี้ไหม
เมาเมาแล้ว
ไปได้อยู่เย็น
เมาคือเก่าครับมื้อนี้
เอาก็ได้
ได้เอาตรงนี้เอา
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
แล้วก็จมน้ำ
ชีวิตของเพิ่น ก็บ่ว่ากันครับ ก็สิได้ไปกับเซียนกี้
เอาไปเลย
กับเซียนต้อยล่ะเพราะว่าพ่อใหญ่ขอมเบิดเบิดสภาพแล้ว
ไปเอาไหนล่ะไปเอาไหนล่ะมัน
กินไปนอนดีๆกินไปนอนดีๆ
ไปพี่น้องไปหาเซียนกี้พุ่นล่ะกับเซียนต้อย ว่าเรา สิพาไปจุดหม้องใดหมายใด แต่ส่วนพ่อใหญ่ขอมก็ เบิ่งสภาพครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
อืม
นี่โทรก็พูดออกไปแต่วันนี้ผม
นี่นั่น
ไม่ ไปไม่ได้ครับ
บ่ไหวแล้วแม่นบ่
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
นอนเด้อนอนนอนเด้อ
ครับ
อย่าสิอั่น
แต่วันนั้น
พอแล้วมันมันหลายแล้วเดี๋ยวโรคเก่าเจ้าสิกำเริบอีกเดะ จำได้อยู่บ่โรคเก่าเจ้า
แม่อืม
หากนั่นหากเลือดตะกี้
เออไม่ไหวเดิน
ได้กินหลายๆมันก็บ่ไหว
ครับ
เจ้าของก็เฒ่าแล้ว
ครับครับ
นอนนอนนอน
เออเออนอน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 จะไปไสเด้อมื้อนี้เด้ออย่าพ่อ
เออมาสวัสดี
เออเออเออ
ครับ
อย่าจะไปไสเด้อ
เออไป ไปไป
นอนนอนมื้อนี้นอนนอนนอนถ้าพักผ่อนแล้ว
ว่าพวกนี้มาเหลืออาจจะไปได้
เออเออมื้ออื่นจังว่ากันใหม่เนาะ เออ
เอาไป
เบิดสภาพแล้วครับพี่น้อง
ไปไป
มื้อรุ่นจังสิชวนเราไปใหม่มื้อนี้เราไปบ่ได้แล้ว
ครับ ครับ
ไปเจอกันอยู่หมายหมดแล้วครับ
บ๊ายบาย
มาฮอดหมายแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เสี้ยนกี่กับเสี้ยนต่อยยังบ่เห็นอยู่ นี่วังแม่บ๋อครับ โตวังใหญ่เลย แต่ว่าพ่อใหญ่เฒ่ากับพ่อใหญ่ดอมเราเรามาก่อนเราอ่าน เรามาก่อน กำลังไล่อยู่ แต่ว่าลุงน้อยมาทีหลังก็ก็เลยบ่มาบ่ทันเพิ่นก็สิเอาวางนี่ละกับเสี้ยนกี่กับเสี้ยนต่อย เอาวางใหญ่นี่เลย เดี๋ยวจังคุยกับเสี้ยน ต่อยเสี้ยนกี่มาก่อนว่า เอาเสียวว่างนี่เลยบ่หรือสิ นับแล้วหันแต่ว่าปลามีอยู่ มุมมับมุมมับอยู่ นี่ นี่ปลา เสี้ยนต่อยกับเสี้ยนกี่มาแล้วพี่น้อง เสี้ยนกี่มา โอ้เสี้ยนกี่เสี้ยนต่อยกำลังย่างไปเจรจากัน
เอาสวัสดีครับ
เออสวัสดีเสี้ยนกี่
มาแล้วมื้อนี้ มาคือเก่าพี่น้องเมื่อวัน เป็น เสี้ยนเฒ่าเพิ่นดังเด้พี่น้อง
เออ
แยกวง
ไปนี่ห้อง
แยกวงจากเสี้ยน เสี้ยนหำเสี้ยนหำเอาแต่ปลาคอใหญ่นี่จากเพิ่นพี่น้องเพิ่น
<laughs>
เสี้ยนเฒ่าเลยว่ามาไก่เลย
ย่าน
ย่าน
เออ
เออ
ให้เฮาเอาหม่องนี่
ใส่แล้วอันเสี้ยนขอมอยู่ไสล่ะ
เรียบร้อย
เมา
เรียบร้อย
เอเล่
เอียดเลียดแล้ว เบิดสภาพแต่ว่าน ยังใส่สุดเก่าอยู่
บ่
อืมนี่เฮาเฮาลัดเฮาลัดนี่เฮาไปตึกไหลไปตุปลาปลามีเด้ ตึกไหลมามาลงกันนี่ ว่าจั่งใด
ตัดกูใหม่ลงโพบ่ล่ะ
บ่ บ่คือติ นี่แหละห้องนี่แหละ
ตัดกูใหม่เป็นตูดเลยแล้วครับปกเลย มองรอบใหญ่
แบบต้นใหญ่เลย ปาดมันเลย
ปกตินะลงนี่เขาตัดโพไปเลย
เออ นี่ว่างั้นปลาสวบย้อนบวก
อ้าว
มันเลิกขอดใส่เนี่ยนี่
มันก็เลิกจากหันแล้วมา
ม่วนนี่ก็เพียงคอ
เพียงคอ
มันเลิกอยู่นี่
ฮะ
มันเลิกอยู่นี่
ผมฟู
ประมาณนั้น มันจะเป็นแอ่งกระทะลงสิ
อืม
โอ้ยพอได้อยู่ดอก
โอ้ยบ่ได้ย่านที่แม่นปลา
ผู้ใดมุดเก่งวะแต่ว่ามันข่อยก็ยอม
ปลามันมีควายมันถือ
เอาเครื่องมาสูบเอา
โอ้ยมันถือปลาแล้ววะ ไปพี่น้องไปไล่ซะกันเอาแหได้ตึกไล่เอาพูดเจียนต่อยกับเจียนกีไป ไล่ไล่ไล่แล้วมากเอาแหน่ะนะได้ปลามานำกันมีปลากันบ่มากกันบ่ได้มันก็สิแล่นมาพี่ก็มาลงกัดนี่ นี่ว่างไงครับ แต่ว่าไปไล่ก่อน เอาแหไล่เอา ไปเอาไปลงก็ได้ เดี๋ยวตัวใหญ่หันไป เริ่มกันคืนแล้วพี่น้องไล่มาเรียบร้อย เสียดกี่ก็ใส่ไว้แล้วมันก็ยังก็เสียดต่อย พูดตัวหนึ่ง พอ จะหลุดให้โผล่ทั้งนั้นเลย
อิหยังเหรอ
นั่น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 ปลาดุก
จะเป็นมันอยากใหญ่เนาะ
ไปไหม
ไผ่บ่
ใช่เหรอ
มันคลองได้เหียพื้น
พูด ปลาอย่าง แหยามป่า เอาบัด ปลาก้อนที่โตเออ เอ้ยบ่อนไปตอนซ่อนครับ พี่น้องเอ้ยบ่อนไปตอนซ่อนครับ
น้ำไหลรวยรวยมัน
ย่านไรบึนบึนบึนใส่แมงไปโหลดมามันถือก็ ว่าถือกับข้าวขึ้นมาใหม่
มากกว่า
เดี๋ยวคืนพอเสียไปหัน
เออ ใส่ละพื้นที่แหลกอยู่วางไหนวะ วางนี่วะ อ้อ
ห่างกับบ่เห็นไผ่เลย เนี่ยมันลวงอยู่
นี่ยังเหรอ
พูด ข้างเชิงด่างข้างต้น
สูงอีกจักหาเส้นก็สิไข่อยู่ แล้วก็ใหญ่ ขึ้นโคก เฮ้ยปลาตัวหายไหมที่บ่อนงามจ้ะ เยี่ยม
ใส่เดี๋ยวมันตกดีใส่
เข้าตึกแห ไปยอมแพ้มัน
กันนะ
หน่อย โอ้ยโตป่า ใหญ่พะโลติย่าน
ห่วย เฮ็ดจังได๋ก็โลหาขึ้นปลาตัวนี้
นาน เสียนจีคือผมตะย่าน
โอ้ยขอนี่เด้อ
พ่ออีแม่ติ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ยปวดขาหน่อยก็หน่อย
ขอนี่เด้อ
โอ้ย
อุ้ยป่ามาทางนี้เจ้าอยู่หันพอดีเลยเนี่ย
คือบ่ใส่โลด
โอ้ยมันอยู่เลาะไปใหม่
พี่น้องคอ
ท่านบอกเฮ้ยไปใส่เด้อ
โอ้ย
ยินบอก
ฮะ
ใส่บ่ท่านละบอกกู เดี๋ยวแบ่งเครื่องอยู่ดอก
บอกบ่ เสียศักดิ์ศรี
เอาหาง
มาแบ่งเครื่องปลากัน
คือใส่คักปานอยู่วะ
เฮ้ย
บ่แม่นบ่ธรรมดา
ปวดไป
กวมก็กวมพะโล
อืม ต้อย มัดขึ้นหรือว่า ว้า
<laughs> นึกหัวสิบุ่มมันพอแพงว่ะ
จบข่าวจบข่าว
โดนอยู่มันเอาบ่ได้นะบ่ทันเลยจักไปใส่บาด ซ้ำดามผาย ปัดเป็ดปัดเป็ด
ข่าว
นั่นน่ะ นี่ อ่าเอ้ย หยุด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  เดี๋ยวพี่น้องมา นี่ นั่น เฮ้ยเพื่อสิพ่อมัน นี่ พี่น้อง
ก็สวมบอนก็ได้
สมบัติบ่
สมบอด
ฮะ
นั่นละ
นี่แล้วเนาะ
นี่ละหมุนรวยๆปั้นนี่ เมื่อคืนละสองตัวละบ่แม่น
ฮะ
คืนนี่แม่
บอตัวนั้น ตึกอยู่เทิงไปเฮ็ดโปะ ตัวนี้ แม่นขึ้นมดแหนี่แล้วโลด ปลอดภัยไว้ก่อนพอดับตะเข็ง นี่พี่น้อง สมบัติอยู่เนาะว่าแต่บ่ทัน ปล่อยให้สองพี่น้องมันไปให้สามดอก สมบัติมันอยู่ ภาพดังหอบไป อ้วนครับ สอง
ปลาใหญ่มาใส่ ปลาหน่อย
พ่อใหญ่
จากจาก
แม่นไปกินอีก ต้มปลาพี่น้องต้มปลา
ไม่จัง ว่า ก็มันนำมาบอก
ต้มปลาต้มปลา
มานี้ไปใส่เบิด
มังนึงหันเนาะ นำเอานำเอา
บล็อกเลย เฮ้ยแล้วก็บอกมึงคือบอกอีก
ถุงเพิ่นก็ได้มากครับ เจาะเกาะดีแต่ว่า
นี่ต้องการกระดงกระดี มันพอกระเทือน
ลองน้ำต้มเยอะ ขาวจานผ่าน เอาขนมาใส่พอขนมาใส่มันเบิด
ใบกระเดาเด้อ
จุ่มลงไป
ใบกระเดาได้นี่
ขมอำลำ
อืม
ทั้งขมทั้งสมบาดนี่เอ้ยให้ก็ใส่อัน ก็ต้องขม
เออ
เอาออกแล้วให้มันออกก็แน่น้ำขม นี่มันก็ได้พอ
<laughs>
ฮะ ไปตัวหนึ่งซ้ำแขนกิ้วนี่ล่ะ
โอ้ข่อยยังบ่ทันได้ปลาพอตัวอยู่
เอาเอาใส่นั่นเจ็ดกี่
ที่รีวะนี่เงือดไหล
นี่ละกินข้าวแล้วแหละตัวสิได้เสื้อเฮาโลด ตามประสบการณ์ ต้องกินข้าวก่อน
เอาเขาหน่อยก็ บ่มีวะนี่แม่
บ่มีจั่งใดนี่อ้ายเก็บเอา
โอ้ยใส่อยู่
ได้ต้มย้อนอยู่นี่
มาใส่อยู่ฟังนี่ก็รอดตายแฮซ้ำ <laughs> ปวดอีหลี
บักหลายนี่ลุงบ่แม่นน้อยๆได้ต้มนี่
กินเขากันให้เขา
เข่งตัวนี้ดีนแนวๆอยู่นี่เดี๋ยว
เฮ้ยเหรอโอ้ย
เอาล้างก่อน
โอ้ ที่รู้
กินหมดวะ
เออ มันจะใบไม้ใบไหลฟูอ่างล่างมัน
เดี๋ยวมองไม่บ่
เฮ้ย
เต็มบ่อหรอ
เต็มป้อแล้ว
มันเอามันบ่ได้ น้ำ
นัวบ่นัวก็ไม่รู้เด้อแบบ
เอาไปเนาะเอาทั้งถือบ่
เยี่ยมบู๊ยจักแซ่บบ่แซ่บยกมือโว้อย่างเดียวเสียดกี้
ซิมอีกก็ได้กันมันแซ่บแห้งไหม
เออ ว่าเฮ็ดพอดีคักแท้ บ่ได้ปรุงเพิ่มเลย คักแม่นบ่
มันคักเนาะ
ได้แล้วเนี่ยโอ้คนนอนปลอดภัยอยู่
โอ้
โอ้ย
เรียงที่เราโอ้ยตกใจเบิด
เอาไปหยังเราแพ้บ่ทันเท่
ครับที่โลดมันเย็นเลย
ใจเย็น ต้มปลาก็แล้วพอแห้ง นี่นี่
เฮ้ยเครื่องหมอ พี่น้องเลยเฮ้ยแล้วอันแก้วม่วงเอามาไหมล่ะ
เอา
เอาเสียเสร็จเลย
อืมเขากับเกี่ยว มองกับต้มเอาคนใหญ่เลย อืม
มันมันได้บาดนี่
ปลามันมาเร็วแต่คนใหญ่ก็ เกี่ยวมันใส่หู มันอยู่ข้างหลัง
เนี่ยมันบ่อนเด่นอยู่หลายที่
โอ้ยบ่อนงามแต่ก็ นี่แต่ตัวบ่อนงาม
บ่อนงามอยู่แต่ว่าของบ่อนนี่
คือบ่ได้ตัวเทื่อว่ะตัวใส่สองเทื่อก็จะได้นี่ ที่แรกนี่ไปได้แต่ใด
จะเอาเขาอย่างมา
เพราะว่ามันจังมั่งคนส่วน
มามาพี่น้อง
เขาพี่น้องแซ่บคักต้มปลามือ
ปลาเป็นแซ่
พูด แซ่บแห้งว่ะ
ใส่ใจ
โอ้ยมันทันหัวดื้อๆเลย
อืม
นี่ซ่อนพี่น้อง ลืมซ่อน
ยกกะละมังเลย
ตัวนี้ความยกกระมังเหรอ
อืมไปกินหลายกว่าหมู่
โอ้ย ผมอำลำดีครับ
ว่ามันหยัง
ผมขมสมๆไหม
ขึ้นนี่นี่นี่ปลายใหม่ น้ำออกท้องขางนี่
บอก
อืม
บอกไงลงมาพี่
มันหน่อยโอ้ยปลาตัวนี้ โลห้าขึ้น
เอ้าส่วนฟ้าไม่ไป ส่วนบ่ได้ มันยังเฒ่าก็ไอ้ดอมเอิญมากินข้าวของมา มันจะเมื่อน่ะพี่น้อง มันดังเลยอยากว่อง มันมาก่อน มาก่อนก็เลยบ่ได้ลงน้ำกัน
ปีนี้ตั้งบ่เคยมีนะปลาขาว
มาเร็วกินบิน กินเขา
กินตึ้มเหมือนมันนี่น่ะ
นั่นนี่ซอยแม่มันนี่นะ
อืม โอ้เครื่องบินโดยสารเครื่องบินขนส่ง บินพาณิชย์
บ่เลย
บ่แม่น
อืมแต่มันดัง เจ็บจริงๆมากนี่ มันก็มาแถวห้องกู กูก็ได้ยินเดียวเดียว
อืม
ช่วงเช้า
เขาไป
ว้า
ส่งของ
ผู้มือน้ำผงปันผงอืดเด้ ได้
นี่หยัง น้ำคือเป็นคลื่นจังซี่
ปลาคอใหญ่บ่ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นศพซื้อครับ ที่ดำเป็นสีขาวเลย ยอดเยี่ยมนะ หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยครับ เซียนต่อยกับเซียนกี่มุดแล้ว ลงไปก่อนแล้ว
มิดอีหลีคือเก่า
สิลุยเอาปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ยังมันได้อยู่ ตัวมันบ่อนเซียนกี่ว่ามันตัวนี้เลย ตัวใหญ่ไปให้สาม สี่โลสี่โลห้าหมดยางบ่มีว่าซั่น เซียนกี่ว่า น้องเซียนกี่ห้าวกันมาน่ะ สองตัวปลาดุกมันมักไว้แต่ตอนกินเที่ยง
อีเอ็น อีเอ็น
เออ
โอ้ยเนี่ยมันเป็นตาสั่ง
ตอนนี้เขาเที่ยง
อืม
เนี่ยมันเป็นตาสั่งกันนะละ
อีเอ็นนี่แหละที่
นี่บ่มีพอตัว โอ้ว่าบ่มีปลาเข็งตัวหนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวเอ็นตัวหนึ่งนี่ตัวเอ็นตัวหนึ่ง
มีกับปลาเข็งตัวหนึง
นี่เด้นี่เอ็นตัวหนึ่ง
เออ งมบ่พอดอกคันแนว
ลึกอีเริ่มหันน้ำเฮา
อืมไปยี่เถาไว้ตึก
ไม่เขาว่าตึก
กำลังสิ ตึกน้ำเพิ่นน้ำเห่าอยู่ พ่อใหญ่ดอมพ่อใหญ่ขอมเอ้ยพ่อใหญ่ เขาบ่ให้ตึก ปลาอีหยังจะเจาะกัน
บุ้ย
เอาอีหลี ปลาอยู่นี่แหอยู่ซึกมันมีปลากันอยู่ตัวใหญ่พร้อม
คือนี่เอากระโดดกระสัน
ดึงมาเลยนั่นล่ะนั่นเอามาเลยนั่นต้อยพันมาเลย
ว้ายปานเขาอย่างนี้
พี่ฮอด
พันขึ้นไหมล่ะ
โอ้ย
เห็นบ่ เอาไหมเอาไหมมันอยู่หันละ ไม่แหอยู่หันอื้ออื้อขึ้นมา ง่วงปลาเท่าไหร่มันพอพอวะ
โอ้ยใจสิขาด
เห็นบาดนี่ละ บ่เห็นอีก
อืม เนี่ยหน่อยๆ
เป็นตัวเดียว อีหลี
บ่มีเลย
บ่มีอีหลี อีหยังวะ
ต้อนแห
เสี้ยนตัวจะได้ซ่อนแหครับ ถือปลาคอใหญ่แล้ว ซ่อนแหเลย
มันเป็นต้นนั้นบ่ล่ะ
ฮะ
มันเป็นต้นนั้นบ่
เฮ้ยแมนแมน อุ้มขึ้นโลดขั้นอุ้มขึ้นโลด ขนาดที่สะท้อนแสงจังหน่อยได้พี่น้องมองว่ามันอยู่ใต้นี่
มันเป็นต้นนั้นบ่ล่ะ
อุ้มขึ้นเลย
นั่นละไฟอยู่หันละ เอ้ยปลาเขาไปหาคุณ เอ้ยเรียบร้อยเลยบาน
โอ้ย
ไปทำพันกัน เอ๊ะบ่ออก ถ้ากันเศร้าแล้วครับพี่น้อง มันค่ำละหาโมงกว่าเลยนี่ แต่ว่าตะเวนยังสูงอยู่ ไปเบิ่งกันครับว่า มักผู้ใดสิหมานบ่หมาน ไปลุ้นกัน นี่พี่น้อง ปลาลุงหน่อยนี่ ปลาคอที่เป็นสองตัวปลาคอหน่อยอีกสามสี่ตัวปลาดุกสองตัว พอได้อยากได้กินอยู่ครับ พอได้อยากได้กินหมานอยู่ไปเบิ่งของเสี้ยนกี่ก่อน เสี้ยนกี่ได้บ่ อ้าวเสี้ยนกี่ก็หมานอยู่เด้นั่นนั่น ปลาคองามๆตัวหนึ่งตายซ้ำปลาคอหน่อยอีกสามสี่ห้าตัว
ว่านว่าบ่ได้ซะดิ
ปลาดุกตัวหนึ่ง
นั่งได้กบนั่งได้ปลาบูเด้อว่านนี่
พอได้กินกันครับนี่ พอได้กิน เบิ่งเสี้ยนต่อยพี่น้องปลา
สองตัว ปลาคอน้อยสองตัว
โอ้ย
น้อยก็บ่น้อยธรร้มดา
โอ ยใส่ปลาตัวใส่มันเป็นธรรมดาเนาะต่อยเนาะ
โอ้ยถือบ่สุบาทกลางจอม
ไพ่วันสุดท้ายไพ่อือรถตัวนี้น้อยเห็นบ่
โอ้ยตัวซีเมนต์นั่น
ตัวซีเมนต์น่ะโอ้ยวานปลาคอใหญ่เจ้านี่ซ่อนแหพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เสี้ยนต่อยประมาณ
บ่มานครับบ่มานมื้อนี้
ครับก็ ถือว่า ปลามีอยู่เอาบ่ได้ครับน้ำมันเลิกปลาน้ำมันเลิกในหมุดเบิดสุบาทปอดปอดอยู่เบิดมือเอาโลด กินข้าวต้มปลาก็แซ่บแซ่บ พอได้อยากที่กินอยู่ครับบ่ได้หลาย แต่ว่าก็พอได้กินเนาะ กำลังสิเมื่อแล้วครับนี่ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจ ลุงหน่อย กับทีมงาน ก็สิทำมาหากินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสิลงไห้ลงหน้าพุ่นละ ฝนมาไวก็ได้เศร้าไวฝนนานมากก็ไปเรื่อยๆครับ อาจสิไปพูดหาต้องกอกต้องไกลทั้งเก่าพุ่นละบ่แน่ครับคันฝนนานมาก คลิปหน้าจังพอกันไหมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ